สวัสดีค่ะ วันนี้อิมมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดพลับนะคะ พิมพ์ตุ๊กตาเล็ก ออกวัดประสาทบุญญาวาสปีพ.ศ. 2506 สำหรับประวัตินะคะคร่าวๆนะคะของการสร้างพระสมเด็จวัดพลับนะคะหรือพระ ในยุคปี 2506 ของวัดประสาทบุญญาวาสนี่เนื้อมวลสารนี่จะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะซึ่งเป็นกุเก่าแตกหักนะคะเอามาผสมมวลสารกับหลวงปู่ทวดรุ่นแรกนะคะหลวงปู่ทวดรุ่นแรกซึ่งก็เป็นพระที่แตกหักนะคะเอาเนื้อมวลสารมาผสมในการสร้างพระรุ่น ช่วงปี 2506 เนี่ยนะคะซึ่งตอนนั้นน่ะพระเกจิอาจารย์จำนวนมากนะคะก็จะมาร่วมปลุกเสกเป็นพิธีใหญ่เลย รายละเอียดประวัติการสร้างและเสกอิ่มจะแจ้งไว้ที่ใต้คลิปให้ดูนะคะให้อ่านดูนะคะ องค์พระมีสภาพสวยสมบูรณ์มากนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจก็ทักแชทคุยโทรศัพท์ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ